<laughs> คิดอยากฮ้องก็ฮ้องขึ้นกากๆทีนี้ลีน่า ฮะ เฮ้ย <laughs> มันเป็นจั่งใดอาการบอกแม่ดู ฮะ มันเซ็งติลูก เซ็งบ่ พุ่นรถมาแล้วพุ่นส่องเบิ่งรถพุ่นรถสิเหยียบดากเด้ พุ่นพุ่น โอ้ยมาส่องเบิ่งคักแก นี่นา อิหยังล่ะ เฮ้ ฮะ อืม มันเซ็งติลูก มันเซ็งแนวใด ฮะ <laughs> เฮ้ย ฮะ เอ๊ะ ฮัลโหล เอ๊ะ นี่ที่นะ <laughs> เฮ้ เอ้าเซ็งติเดี๋ยวนี้ ฮะ มันเซ็งติลูก เอ๊ะ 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 บ้า บ้า อย่าไปแกะ เอ๊ะ <laughs> กระจุยกระจายเลยติลูก มึงแม่เฮ็ดให้ไหมมึง มันหลุดแล้วเบิ่ง เอามาให้แม่มาลูกมาแม่ต่อให้แล้วนี่รีนา นี่นะ นี่แม่ลูกเอามาต่อใส่กันนี่แล้วมาแม่ต่อให้มา หนู ไม่แม่ต่อให้มาลูกมา มาแล้วมาแม่ขอลูกแม่ขอ แม่ขอมึงมันสิล่มใส่ลูก เอานั่นมาให้แม่ก่อนมาแม่ขอมาลูกมา แม่ขอ สวัสดีค่ะพี่น้องน้องค่ะเนาะสวัสดีตอนไกลสิจบคลิปเป็นจังไดกันแน่ หลังจากที่อีหลาน้อยเพิ่นเล่นแล้วค่ะเพิ่นก็นอนกดจะงองเบิดฤทธิ์ล่ะค่ะอีแม่ก็สิได้เบิ่งคลิปหมู่เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้เบิ่งคลิปหมู่ พอได้แล่นหอบสาดไปบ้านนั่นบ้านนี้ไปหากินข้าวบ้านนั่นบ้านนี้ไปหาเที่ยวนำบ้านนั่นบ้านนี้เนาะค่ะเนาะจั่งซี้ล่ะค่ะ สองอาทิตย์นี้ก็สาวผู้ดีเถื่อนก็พักร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ไปไสดอกค่ะพี่น้อง ก็มีแผนว่าสิไปเที่ยวแต่ก็ล้มเลิกเบิด <laughs> มีหลายๆสาเหตุค่ะ ก็สิพาลูกเล่นอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิอยู่บ้านแหน่ ออกไปนั่นไปนี่แหน่ พระเอกเพิ่นก็สิพาไปหาเพื่อนเพิ่นแหน่ เพื่อนเพิ่นก็สิมาเยี่ยมมายามพระเอกแหน่ สาวผู้ดีเถื่อนขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณอีหลี ตั้งแต่ลงคลิปไว้บางคอมเมนต์ตอบบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ก็จะฟ้าวเครียดจะฟ้าวหยังบ่สิว่าคือเลือกตั้งแต่คนตอบคอมเมนต์แท้บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนก็มีเวลาจั่งซี้ก็ได้หอบสาดแล่นไปบ้านนั่นบ้านนี้ ช่วงใดว่างๆก็จั่งได้มานั่งตอบคอมเมนต์ สิตอบคอมเมนต์นี่ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อพี่น้อง สิตอบแหน่จั่งซี้ก็ลูกก็มามือซาวโทรศัพท์นำไวไว เอาคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อ สาวผู้ดีเถื่อนพักร้อนสองอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวสิมาเว้ามานั่งเว้าโสเหล่ให้ฟัง คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ลูกสาวหลานอนเบิดสภาพแล้วค่ะเนาะ <laughs>